คือบอต้าเพิ่อนน้อเพื่อนเพื่อนเนาะจะเป็นยังไงโทรมาว่าอยู่ห้องมุดห้องหมอหรือว่าอยู่คลินิกน้อเพื่อนเพื่อนเนาะเพิ่นว่าให้ไปหาอยู่หมอเด้อเนาะเป็นยังไงบ้างเนาะชำปลายทายคิเตอร์บือชำยางในเส้นได้บางๆเลยพี่องเนาะบ่อห้าบ่อหูว่ามันขิ้เกย์ยังขึ้นอันเนี้ยบ่เห็นยังนานขนาดคือบ่อเตียงเนะจอดรถไว้หมูยังมาตามมองสินะคือจะมาเรื่อง ถ้าถูกนอกับบพม่าละทามมันหูนางมงันก็เคยได้มีสัตว์เลี้กาบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้เอพม่พี่น้องเอซีเบิร์ดสูขู่สู่คนน้องพ่อพี่น้องเนานะโดยเพราะว่า,าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งฟังลรวฟังไทยต่างประเทศน้ำนกกันนินดีต้อนรับเขาสู่ซ่องของบาเวียดบ้านเฮาคือ,คอเกาน้าพรอพี่น้องเนานะ โดยก็มาพบมาพ่อนกอับบเบวียดในมื้อนี้่ฝพี่งเอ๋ยจะเป็นช่วงอ่าบรรยากาศยามแรงเล้งนกฝพี่น้องเนาะก็๋อย่างใดก็จะได้ออกไปทั้งนอกอีก่ฝพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คืออ่าบอต้าเพิ่นเนาะนกฝพี่น้องเนาะจักเป็นอย่างใดอ่าโทรมาว่าอยู่ห้องมุดห้องมอหรือว่าอยู่คลินิกเนาะกฝพี่น้องเนาะเพิ่นว่าให้ไปหาอ่าอยู่คลินิกอ่าคือว่าจังได๋ใส่สโลมบ่หรือจังได๋เนาะกฝพี่น้องเนาะเพิ่นได้โทรมาบอกเมื่อกี้นี้แหละเนาะ ทำโมเวยียดเองก็หากกำลังมาจะใส่กับหนูแบบด่วนๆเลยเพิ่นว่าเป็นอย่งไดบ่ได้ไปน้ำกันเมื่อเดียวพราะเพื่อนเอาเลยตกแรงมาเพราะว่ามีเนื้อเป็นเป็นเป็นบุตรคู่คนได้เพิ่นว่าเป็นในเฮือนนะจเป็นไข่หรือเป็นอีหยังพรงาะเพื่อนเอาเลยตอนนี้เฮาก็ถ้าสาวันเนาะพื่อน้องเนาะสาวันเพิ่นก็อย่ไงใดแต่อาบน้ำอาบน้ำอาบ,ำบ,บในจักหน่อยก็คือเชยออกไปเลย ถ้าไปบึงไปชมน้ากันน้องเพ,พื่อนน้องน้อว่าเป็นังไงเป็นยังไงทางมาต้าเพื่อนสาวมีเพื่นอนมาต้าสาวมีแล้วก็สาวพ่อสาวแม่บึงนี่เ,เ,ยยเพื่อนว่าเป็นบึกน้ากันสี่คนมุ้ยไผเยูอเฮือนตัวเป็นลูกยังเป็นอเ,นอ,เนอ,อียงเพื่น้องเอ้ยแบบเพื่อนโทรมาบอกกแบบทางมาเวียดโอ้โโตกใจได้เพื่อพี่นน้องเป็นยังไงจังวะ อย่างไดก็ไปบึงไปช่วงน้ากันน้พ่อพ้องเนาะไปเยี่ยมไปยามบึงน้ากันตอนเลี้ยงตอนคุ้มคำเลย้องแบนี้ก็อ่าอง คน้องไอตนนี้ก็ยงไเขาไปเยี่ยมบางทั้งอ่าเ i a o m เพิ่อนกอนเ i กับ x าแม่เนอ้นอพคนน้องเนาะฮัลโหทั้งท่อพ่อก็ออกสบาดดยดีท่อพ่อเ้อโอ้ยเนาะปุ๊บกันมาบดเลยมันนีู่้โหทั้งนี้ก็ได้เนาะสบายดีได้สวันเ้อ เรามาเยี่ยมแม่ปุ้งกับฮุนสบายดีอืเป็นอะไรอาการบัดไหนฮะอืมน่วยกินสูงาน้ำนกันบดสามเลยบดสามบดสี่แต่ว่ากินยาท่านแต่กินยาท่านบอตาเป็นได้อยู่ไก่หมูนี่เฉพังเ่าเนาะคือว่าเมื่อนี้ไปถ่ายคลิปอยู่ดีๆเพราะว่าชุดบาดเดียวเลย ต่างคนต่างเป็นฟังว่าเนาะคืออ่าเพื่นเพื่นเราเป็นนังฉันนี่นะใขรเลออกนะบัดทั้งท่าเม่ไม่ได้เป็นเนี่ยคือกันบ้องขุนีใครเลือดออกพบเอาลายดิสามีเพ่นฟังว่าเนาะมันมีเสื้อเสือแก่ขงมัน อหวังว oh, <c ười> ah. ่ารอบนี้คือสิบบ่เฮ็ดคือรอบก่อนด่นอนจะไปเอาได้เนี่ยนะเอาจังไดก็สูบเบิ่งไปเยี่ยมเบิ่งทางบอต้าพันสะก้อนอยู่พอดียวจอลำไห้ก็ไปยักเนาะไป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 นอนเลยบอต้าอยู่ทางนั้นเนาะไปนองมาหนีนี่จะเป็นอาหลุโลูกเลย ok à, nó phân nó mền của đại, vô này của nó ôi oh. rồi bên đấy ta hả rồi bài đi, đó, đi. Thử biết. Thử biết là đó, đó, đi nó. Nó. rồi Nên rồi mà đi. เอิ้จได๋ก็กะผัดไ้สบายดีบ่ทุกขสุขคนเป็นแบบนั้นบ่อีแม่นแต่ต้องเห็นเอ่อพวมมาได้ใช้กับสาวันนะอีตาให้ไปหายุงหมอเด้อว่าซั่นคลินิกอ้าวเป็นจังได๋อีกว่คือเห็นไปถ่ายคลิปถ่ายหยังอยู่แม่นเพราะว่าไปฮอดเือนได้ป่ก็บอหน้าฮอนตานมาแล้วก็เข้าถ่ายเข้ามาเนาะคือเอ่อไปฮอดเฮือนได้ป๊อกแม่นแล้วตีกลับมาเลย ได้ทายอยู่ได้ไทายอดทายนะ<ม>บึงว่าคลิปคอ,อยยังไปถามว่าจังเราจะขึ้นไปสบายดีเดอ้อแล้วสบายดีเดอ้อลงมาเลย <c oughs> แบบมันจกกันกอะไรเจี๊ยบทองอะไรแบบ้แบบเจีบทองกิววว้วกิ้วอะไรแบบแบบห่อนหัวแล้วก็ปวดตามข้อตามย่งมือสันนออ่นหนาวแบบนี้นะใครได้เล็กหน่อยคือพอแล้วก็แบบกับทันหันดีนะแบบเมืม่อวานนี้ยังไปถ่ายคลิปนุ่มกันอยู่ว่าเป็น้องเอ้ย นานี่ก็ยังดีๆบดกุคนะตอนเช้าก็ทโทหากันอยู่นี่เลยจังหวะทุงใจอาหารเป็นผิดบ่พอคุม่อยกินสมพักกับซาสีมเจเนี่ยม่อคือนี่ก็สมพักับสิคือกินน้ากันในครอบครัวนี่นกนอกบดซีพี่น้องแต่เราพอเนตัวใหญ่เนี้ยแกินยายาทันนียพอพอต้าไปตอนปายบปินอยงไแต่มอยจะมีอยู่ที่ได้ยิวน้ำท้องอะไรได้ก็คือหัวในท้องแถว จักจักอะไรได้พอสามีแชทบอกปึ๊บแต่ที่สําโลกสุขอ่อยได้เงียบขึ้นพร้อมบาทเลยพร้อมบาทเลยบอกว่าพออยู่คลนิกเลิกกับอวดนอนที่เลยพอยอโลกสุออย่าคือเจ้านี่หาก็มาฮอดพอรว่าอีล้วเพราะว่าทางวอตอรเพิ่นนี่ยังหลายกว่าามี่ว่าสิเพิ่นมาก่อนแล้วก็บ่ได้แบบ เปิดนิดนะวินิจฉัยคลิปได้พอเปิดนิดโๆสามก็เปิดบ่สบายกันก็อยู่คลินิกนีอ๋อก็ู้ึกหนาวไข้มาได้บ่บาดเลยบาดี่น้องเอ้ยเออนละมเก็บต้เป็แล้วก็ได้อันนี้ก็ตกใจึกยังบ่ฮอด2ชั่วโมงเลยมันบ่ฮอด3ชั่วโมงเบ่เวไปลงคลิปชั่วโมง3ชั่วโมงอยู่ลงคลิปด้เอเพราะว่าคไป มันเงินไปปอกนี้ห่อนน่ะห่อนตาเขาเลยก็เปลีนแห้งแต่ว่าผู้ซื้อปวดกระโตนะตั้งใจกินเท้าคุ้นแต่ว่ายังไม่ไทยเป็นพิษก็คือคือคันว่าเนีนี่ก็ได้เนาะก็ไปก็คิดไปมันก็ลายสิ่งลายยากฝนเจอกันแต่ว่าคิดแด็กเออจังไดมอพีมอท่ามบอกกันแบบนึงกิจยาเนี่ยน้องเนี่ยคิดได้นะเพราะเป็นเด็กดนวินาทุกใจเพราะว่าจะมีผลงานชักเครื่อง สักเครื่องอยู่ไม่เช้านี่นะเย็นว่าแบบพลาดน้ำพุมน้ำแพ็คมาอย่างโบอ่านะอพอเปิดนิดป๊บขึ้นมาเบิดไทยอ่างรามโซต์ตนาำเนาะอโอ้ปีนีบมเป็นไข่เด้เลยนะเป็าะหนาวทบาาออุบาทเอาเพรานแต่คือเบอร์ตันคิดว่าแาลมีพลาดของน้ำโบอย่างโบแต่ว่าเปิ้ลชักจะเช่าพูาดแต่คอยอยู่พูดแต่ว่าผมเปิ้ลชักแล้วคอยเปิ้ลออกมาดิคอยโย่กระทาเครื่องกระท่าชิงไม่ควรเย็นว่าเปิ้ลกับเข้าไปอ่ัดน้องรับในเย็นพลาด คือว่าตาขิดมุมนั่นโยมันเป็นแบบที่เดียวสี่คนเนาะเห็อ้หาคนชอยยากเด้แอ่นี้วะถามอาการอามอนน้ามาเบคือสีอาการนี้ได้ใช่เนาะยันเอาวินหัวนี่ยันเอาวินหัวยันเอาสองเนี่ยอได้ยูว่าตาถามเปิ้เรวไายรูดเมอนกันเนี่ยอาทีเจมอเด้คนกะคืนเนาะอ้กรบติคนดเนาะน้องเลย กับอย่างกับูคนเอาไว้าชนะาจะขูคนหลายเป็นกัเอาก็รกินใจนี่นี่ยเฮาบอกดังว่ายางจะสมดว่าไม่ค้นไขนอนเรียราอยู่ทีน่ะนั่นแหละนี่ผมมีไปเลยว่างเลยนั่นแหละคือมือนี่กับมืออสิเปลี่ยนปีแล้วบอกตาเห่นบ่พอดีแล้คอยนอนเขาดาวเลยคือนี่อย่างในชโลมเบิร์กนะครับบหรือว่าเบิร์อาการเตาเป็นมืออื่นพูยากไม่ว่าสปอปูดีป้ากับแต่บอกมันพูดง่ายเลยนอนแบบแบบนี้นเอาบัด เจ้าดิเศหลุดจากเจ้าดิเนี้ยเดี๋ยวมาบัดค๊กกู้นีเดี๋ยวอู้เอาเลยกได้ไงเจี่มืก็ได้นาะนีคือกันเจ้ขี่คนละคันครับชาววันเมื่อไยก็ได้โอเคพอขี้คืออ่าถ้าพ่อเป็นนอรถไ่มาะโอให้เไงมาอยู่พอน่งสบายไปชั้นจ้ะคือขั้นเาสิเมื่อกะถ้า่าอาการเท่านบนักปัไญาเาสามารถเมื่อได้อพี่น้องเลยอือ่ะมัน บม่อนี่เด็เมื่อตอนเดิกตอนยี้มันหนาวได้ด้วอีจักได้ด้วยว่าขออนุญาตน้ำแบบเละที่คยได้ยินอ่าทั้งอ่าลุงบานเนาะพอว่าตาเพิ่นว่าอยู่ห้องมอเฮบานนี่วะแกขึ้นไม่ได้เห็นเลยเนาะแม่นโอ้เนาะเพราะว่ามันก็ช่วงมื่อเนาะว่าอยู่ห้องมอคือว่าเราไปถ่ายคลิปอยู่ว่ะแบบขึ้นมาบัสสาวันแผงโดดว่าแท้บานนี่ ตรงใจก็คือไอ้ตาบอกให้เจ้าไปหาโยงหมอเด้วอ้าวเป็นยังบัดนี่บอชำไปไทยคิดแต่ละมือชำยางในเส้นได้บางๆเลยพี่ตังเนาะเพราะเอาบัว่ามันก็เกิดยังขึ้นเป็นบัเห็ดนางขนาดคือบ่วเตียงและจอดรถไว้หมูยังมาตัดเนาะใช่นะคือจะมาเรื่องถ้าถูกเนาะกจบกบัวเมลาทามันหูนางมันก็เคยได้มีสัตว์แล่ตนุมตนะนั่นนี่อันนี้ค่บผมเป็นยังเนาะพี่ตังเนาะนี่เป็นไขนทยไหนๆว่าปีใหม่ละมัดระวัง บ่ว่าช่วงช่วงปีใหม่นี้อ่สิเปลี่ยนปีเนาะเพราะว่าจังดช่วงปีใหม่นี้อุบัติเหตุนี้มักจะเกิดได้่พี่น้องไปเล่นไปเที่ยวแล้วมเมาเแม่ระวังอ้าว่านี่คิคิเพิ่นก็ได้ลเนาะเป็นังได้เเจ้าเลทายเลาะยังให้พ่อพี่น้องเบิ่งล่ะบ่ได้ก็ายว้าโตอคือนงเว้าผู้เดียวเลย khi nào hả? kinh khâu hả? À, kinh này kinh này kinh nào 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 kinh kinh nào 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 kinh sao kinh nào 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 kinh เมียเนาะตัวนก็เป็นได้โทใช้กันเอ้าบ่เป็นจังได๋แล้วก็คือเว้านะมาเยี่ยมแล้วก็เอาใส่ากมาให้เพิ่นแน่แล้วก็เรื่องรถเรื่องล้างน้อพ่อพี่น้องเนาะเว้าโอ้ยเว้ามามันกตกใจแฮงนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยเอ้าน้ใส่ากบ่แม่นว่ามันมันถือกันอยู่เนาะบ่ทาเนาะสายใหญ่คือกันครับอียางน่ะบ่แม่นว่า บไว้เราขี่รถแติมมือก็ไว้กับอีกอย่างนึเขาเป่างเรียนทำงานจะก็จะขี่ห้าสิบสามสิบกได้โบกีสิบกว่าเ่ยพม่ไองเลยอ่าเพราะเคยเห็นไปต้องการขี่ไว้เลยหนึ่งมาหม่ไว้เขาทราบัดหม่กิทธาเขาอีกบัดเนี้ยเราเปนงเยทำงานแต่เอื่นมันคือเพื่อนได้ป๊อกก่อนนะแต่ว่าสีได้ไปพังเมืองยน่อยทต่ว่า่อยดี่อยคยนียนะ่อยเคยกแลฎนไปอยู่แล้ก็กลับมา เอาแล้วก็บอกบอกไปกูมือกว่าอาการเนามันก็บบนแหบนนอนได้ก็จะได้บางทีเราไปตากลมตากแดดมันพื้นคลื่นไม่ก็เป็นได้เนี่ยเพราะว่าอีกอย่างนะคือว่าเราเนาะแบบลองเครื่องก็ยังไปแต่เชืว่าเทาดีเท่าไข้ขึ้นแล้วก็ไปได้ยุ่มมันกับโบกายปันได้โบกีกล่าวนะพี่น้องเนาะเพราะว่าทั้งนะฮะบ้านในปอกขึ้นในปอกเป็นกับห่างกันกับบ้านสาวบ้านกับโบกายปันได้เนี่ยเพราะว่า ัำชีวะว่าเฮ็ดเอาบเลแบบก็เคยได้นะพอเมียพออ่านขอพ่อเมียปุ๊บเนื้อขึ้นตามงอนดำยังเน่าโมซั่งหนึ่งมาเฮาตกใจอ่าเฮาเฮาคิดแบบเงี้ยมันทองแน่สินะคิดมาสัมภัสฮุบพึกแล้วมันแบบปุ้มเนื้อเลยบาดเลยอ่าเพื่อนเราซัางยาไปลูกดิ้นรับรับนั่นแหละคอยเปรอยู่อย่างนึงจังวคือแบบเฮาถือผ้านี่ก็แบบใส่ชัลโลมได้เนาะได้เออ เพราะว่าขอเพียงแต่แบบไม่ใส่ขวดใหญ่บวกเกเพราะว่าเรามีพม่นนวรเพา่นไปห้องมอเลยนะไปห้องมอเลยอะารยังไงแบบว่าแพทย์ไม่ควรเอาบางคนพค่นไปบุกล้าบุกล้าวางยาให้พค่นไปแนะนำมาหมดแบบว่ามันใหญ่แหละทานหมอใหญ่บ่นผู้่นเสียสั้นเสียสั้นเพราะว่ากำหนดยาคนทองว่ามีจำเนียต้องใส่ยาอ่อนทำได้เพราะว่า ถ้าว่านึ่งสองเดือนนี่เป็นเพื่อนโบไซให้เลยได้อันนี้มันหาเดือนแล้วมันหาเดือนแล้วมันเริ่มแข็งแห้งอย่างแล้วนะแต่กับโบไซในปริมาณลายแต่ถ้าห้องโบไซยาวเลยเม่เป็นแห้งกับลูกอะร่วงได้มันอยู่ในท้องเนนะนั่นะเป็นยังไง้ใชก็ดีขึ้นอยู่แล้วว่าเนาะคือทั้งสามีเพิ่นก็บ่ได้นักน่วงปันไดแต่พอนั่งได้โบได้ก็คือบตา้าเนี่ยมันบบได้แบบว่าวิ่นหัว เพราะว่ามันห้อนหกิดมากแล้วปวดตามก้านคอแต่ว่าวินหัวนี่นันงบ่ได้ไพี่นหอแต่ว่าเรื่องไข่เรื่องห้อนหอนตอนนี้ห้อนบุบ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 เยอแบบรกกริงห้อนอรอยงเมามาเยี่ยมชายเนเป็นหนึ่งในชนะในที่เจ้าไ่ได้ออกมากินบ่น่ากว่ายุเนีมากบืนหน้าจะอยากน้าจะจีปกินอะไรแบบเออเอาได้โทรหา โอ้น oh. no? ี um, <so ่นบนเป็นหัวได้ป็นเท้าอะไรก็อะไรก็ว่าเขาเปลี่ยนได้ยังเ่ยเือึ้นมาหองเลยทุกคนนะป่าขึ้กันมากันเลยเอาสบายดีสบายดีเนา่อย่ึมาใช่ยังไงวิ่ขอตัวจคกิปเนอะเพื่อนร่อมเนาะเพราะว่ายังไงยันบนเชลเพิ่นนีกระปานนะรำกเบรำไปเอาจังไดกั ขอบุญขอบคุณน้องผู้ชมเองซ c เบสซูฟูุคนที่เขามาติดตามชมคลิปและบกดทคาโฆษณาคลิปของเบาเยดไปเนาะท่านี้ก็ขอให้เพื่อนมีดีมีเบสูุสุูคนขอบเ็ยจะได้คพามไข่ามีปารถนาสิ่งใดสิ่งใดคอ้ได้หดังใจมุงมั่นารถนาเด้อเนาะท่านี้เบาเยดอีก้วยขอเข่าเข้า่าสบายดีเพื่อนๆบายบาย